หลังจากที่ผมได้ลงคลิปนะผมนิสัยแย่ๆของผู้เล่น PUBG Mobile นะผมลงไปในช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ของผมนะผมก็ได้มีคอมเมนต์ที่เป็นดราม่าเกิดขึ้นมากมายเลยนะผมก็จะเอาดราม่าเอาคอมเมนต์ที่แบบมันรุนแรงมาให้ทุกคนดูนะผมว่า ผู้เล่น PUBG มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะผมหลังจากที่ผม ลงคลิปนี้ไปนะผมนิสัยแย่ๆของผู้เล่น PUBG Mobile นะครับผมที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นี่เองนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะลงวันไหนนะแต่ผมอัดวันหลังวันถัดมาจากที่ลงคลิป ไปนะครับผมมาดูคอมเมนต์กันเลยนะครับผม ผมจะอ่านแต่คอมเมนต์ที่มันรุนแรงนะครับผมเล่น PUBG Mobile ตั้งแต่ SS1 จนถึง SS ปัจจุบันผู้เล่นอะไรเนี่ย toxic อะไรผมอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษแค่3 ครั้งเองในชีวิต ซึ่งคิดดูน้อยมากถ้าเล่น Free Fire เจอผู้เล่น toxic ประจำอันนี้คือเหตุการณ์ที่เจอจริงๆในชีวิตแบน Free Fire ผู้เล่นเกมขยะโอ้โหเกินไปเปล่านี่แหละครับที่บอกว่าผู้เล่น PUBG ชอบเหยียดเกมดูนะครับผมคือผมไม่ได้โม้ไม่ได้อ้างอะไรเลยนะครับผมไม่ต่างกันครับจากคนเล่น PUBG และ Free Fire โอเคคอมเมนต์ดีๆก็มีนะผมเกมดินน้ำมันของเด็กน้อย FF ดูเอานะครับผมนี่หรอผู้เล่น PUBG อ๋อเกินไปเป้านะครับผม วิแล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้เล่น PUBG เคยเห็นเขาเล่นหรอก็นะครับผมก็มันก็ยืนยันได้จากที่ว่าถ้าเขาไม่ใช่ผู้เล่น เกมนั้นเขาจะมาออกตัวแทนทำไมนะผมก็เข้าใจตามนั้นนะครับผม ถ้าเขาไม่ได้เล่นเกมนั้นเขาก็ไม่มีทางที่เขาจะมาออกตัวแทนหรือมาออกตัวแรงขนาดนี้นะผมถามเจ้าของช่องหน่อยอะไรคือไม่ยอมรับความจริงมีอะไรที่ทำให้ผู้เล่น PUBG ต้องยอมรับความจริงคือที่พูดมานี้เข้า FF ทุกอย่างนะผมโอเคครับผมนี่ผมอยากตอบประเด็นนี้มากนะผมคือ ที่บอกว่าผู้เล่น PUBG ไม่ยอมรับความจริงก็คือนะครับผมเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเลยตรงนี้ เรื่องที่ว่า มีคนด่ากันในเกมนะครับผมเปิดไมค์ด่าพ่อล่อแม่ที่สตรีมเมอร์เขาเอาคลิปมาลงในช่อง TikTok อะที่ผมเอามาลงเพื่อจะสื่อว่า PUBG ก็มีการด่ากันเหมือนกันไม่ใช่แค่เกม Free Fire แต่ทาง PUBG กลับไม่ยอมรับนะบอกว่าเอ้ยเขาสร้างภาพเขาทำ acting อย่างง้นอย่างนี้นะครับผมนี่แหละครับคือที่บอกว่าไอ้ PUBG ไม่ยอมรับความจริงนะครับผม นี่คอมเมนต์นี้หิวแสงแต่ไม่มีคนดูงงนะงงนะโอเคครับผมกินข้าวเป็นอาหารครับไม่ได้กินแสงนะไม่ได้หิวแสงนะ ไปทบทวนสมองดูใหม่นะครับผม <laughs> ผมกินข้าวครับผมไม่ได้กินแสงเนาะก็เข้าใจตามนั้นนะครับผมเข้าใจตรงกันเนาะ โอเคมาดู คอมเมนต์นี้บ้างนะผมจากช่อง Free Fire เกม ดินน้ำมันเกมขยะนะครับผมโอ้ยเกินไปชื่อช่อง PUBG เวลามีคนด่ากันบนเครื่องตลกดีออกเอ้างงนะ PUBG ด่ากันเท่ากับตลก Free Fire ด่ากันเท่ากับดราม่าอะไรวะเนี่ยโหลทุกคนก็ดูเอานะครับผม เกินไปนะ อะไร PUBG อันดับ2 FF อันดับ200กว่าๆบอกไม่ได้ต่าง เอ้า อันนี้ก็เรียนมาน้อยหรือเปล่าเนี่ย คือผมพูดเกี่ยวกับผู้เล่นครับ ไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวเกมนะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับผมอะไรอันดับ200กับอันดับ2ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับผมถึงจะเกี่ยวเขาก็ไม่ได้เล่นเขาไม่ได้แบบ บังคับให้ไปเล่นนะครับผมเขาให้ เลือกตามใจนะครับผมว่าชอบเกมไหนก็เล่นเกมนั้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เกินไปเป้าไปดูคอมเมนต์ต่อไปเลยครับผม หนึ่งเลยนะ คลิป ที่เขาเอาคลิปด่ากันมาลง คุณรู้ได้ไงหรอครับว่าเขาเล่น PUBG โอเค มาดูหลักฐานเลยนะ รู้ได้ไงว่าเขาเล่น PUBG มา ไม่อยากจะเอาคลิปมาลงหรอก แต่ก็ลงแล้วกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อน
ที่ทำงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่เป็นไอมันไม่เป็นตัวเอง
เพื่อนอยู่อีกบ้านหนึ่งค่ะ
จะดูแล
ดึงได้นะไปดึงได้นะเอาดึงไหมอ่ะ
แมว
ไม่เอาค่ะ
โอเคโอเค
ไอ้ป้าหีควายหีควาย
โน แรงโพดแรงโพด
โอ้ยเหี้ยข้างหีชิบหายมึงไงสัตว์
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับเจตนารมณ์มันชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอขอโทษนะครับขอโทษนะ
ของก็ไม่ชอบ แม่
เหี้ยเห็นหีแล้วปากหวานเลยนะไอ้เหี้ย
โอเคครับผมก็นี่แหละครับ ก็สำหรับคอมเมนต์ที่ถามว่ารู้ได้ไงว่าเขาเล่น PUBG เขาเป็นผู้เล่น PUBG ก็ดูเอานะครับผมรู้ได้ไงว่าเป็นเกม PUBG นี่แหละครับผมก็ตามนั้นนะครับผมนี่ หรือว่าเป็นเกม Free Fire ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นเกม Free Fire นะเนี่ยภาพแบบเนี้ย โอเคน่าจะเป็นเกม Free Fire แหละครับ Free Fire ทำอะไรก็ผิดอยู่แล้วนี่ ก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบมาโจมตีอะไรนะแค่นี่ครับผมอยากให้ผู้เล่น PUBG ยอมรับความจริงบ้างว่า PUBG ก็มีการด่ากันเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้บอกว่า PUBG ด่ากันเยอะเหมือน Free Fire Free Fire ด่าเยอะกว่าอันนี้ยอมรับนะผม Free Fire มีทุกวันอันนี้ยอมรับ แต่ PUBG ก็มีครับผมอย่าบอกว่า PUBG ไม่มีเลยไม่เคยเจอเลยนี่ผมเบื่อคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> นะครับผม ไม่เคยเจอเลยแล้วนี่เกมอะไรเนี่ยเกม Free Fire หรอครับอ๋อแบบ ก็ตามนั้นนะผมคือคุณไปด่าเขานิสัยเด็ก คือส่วนมากพวกนี้มันปั่นคุณรู้ได้ไงว่าเขาเล่น PUBG ก็ดูก็จากคลิปเมื่อกี้เลยนะผมก็ น่าจะเป็นเกม Free Fire แหละไม่ใช่เกม PUBG นะผมก็ขออภัยด้วยนะถ้าไม่ใช่เกม PUBG นะก็ตามนั้นนะครับผม น่าจะเป็นเกม Free Fire แหละเนาะ ก็ยอมรับความเป็นจริงบ้างนะครับผม <laughs> อะไรจับใจความสำคัญไม่ได้เลยเรียงคำดีๆหน่อยนะ จะดิสอย่างเดียวเลยแต่ไม่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดไม่รู้เรื่องหรือฟังไม่รู้เรื่องครับ <laughs> เรียนน้อยหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผม คนอื่นเขาก็ฟังรู้เรื่องหรือหูไม่ดีอันนี้ก็ น่าจะไปหาหมอไปเช็คหูบ้างนะผมว่า หูคุณหนวกหรือเปล่า <laughs> หรือว่าคุณเรียนมาไม่เยอะนะก็ตามนั้นนะครับผม ผมว่าช่องนี้พยายามจะเอาชนะ ติ่ง PUBG อย่างเดียว คือผมต้องการเอาชนะตรงไหนครับผม ผมไม่ได้ต้องการเอาชนะผมแค่ต้องการให้เขายอมรับเหมือนคลิปที่ผมเปิดเมื่อกี้เนี่ยนะผม ต้องการยอมให้ผู้เล่น PUBG ยอมรับบ้างนะผมว่าเกม PUBG กับเกม Free Fire ก็มีด่ากันเหมือนกันนะผมไม่ใช่เกม Free Fire แค่เกมเดียวนะครับผม ก็อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับผมแต่ว่าไม่เข้าใจก็แล้วแต่นะผมจะเอาชนะอย่างเดียวก็เอาชนะไปเลยนะผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย